ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับ การสร้างลายตะเข็บนะครับซึ่งมันเป็นองค์ประกอบที่แบบ ถูกใจหลายๆคนนะครับ ซึ่งสามารถนำเอาไปใช้ กับสื่อการสอนนำไปใช้ในเกมนำไปใช้อะไรที่มันสวยงามนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันทำได้ยังไงอะทำไม ทำแล้วไปวางได้ยังไงแล้วมัน มันซ้อนกันยังไงจริงๆมันเป็นเรื่องของเส้นครับ อ่าเป็นเรื่องของเส้น โอเคผมเอารูปร่าง วงกลมออกมาก่อนละกันนะครับกดชิปค้างไว้ อ่าไม่โดนขออภัย โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ก็สร้างออกมานะครับแล้วผมก็ คอนโทรล ดี ครับ ผมขยายวงนี้ขึ้นมานิดนึง อ่าแล้วผมเอาตรงนี้เข้ามาไว้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอ่า ไว้ด้านหน้าสุด มาวาง อ่าถ้าเป็นอย่างนี้ผมสอนแล้วใช่ไหมครับ ก็คือรูปแบบ จัดแนวกึ่งกลางแล้วก็ตรงกลาง ง่ายมากกดด้านในครับ สีเราไม่เติมครับ หลังจากนั้นเส้นขอบ มาที่เส้นขอบครับเลือกสีขาว แล้ว ใส่เส้นประเข้าไปครับ อ่า ปึ๊บ อ่าผมขออนุญาตขยายเส้นหน่อย เราสามารถใส่น้ำหนักเส้นได้นะครับ อ่าด้านใน ใส่น้ำหนักเส้นเข้าไป อ่าผมเอาประมาณนี้จะได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ โอเค ก็ขยาย แต่ว่าเส้นที่เราชอบนะครับ ก็จะเป็นเส้นนี้ เส้นประที่เป็นเหมือนตะเข็บ ไม่ใช่เลือกด้านใน เส้นประที่เป็นเหมือนตะเข็บแบบนี้นะครับอ่าที่เราเห็นเขาทำกันนะครับ สวยงามมากๆก็เป็นแบบนี้นะครับ หรือ อ่าผม copy อันนอกขึ้นมา ครับผมเอามาวางตรงนี้ครับ อ่าจัดแล้วแล้วผมก็กดตรงนี้ แล้วผมใช้วิธีการ เนี่ยครับ รวมปึ๊บ ส่งไปไว้ด้านหลัง เห็นไหมครับ ได้แล้ว เส้นประของเราง่ายมาก ขยายด้านข้าง ขออภัยครับ กดไม่ค่อยโดนเลยอ่ะ ปึ๊บ ก็จัดครับ เราไม่ต้องไปดึงมือครับ ตรงกลาง ตรงกลาง ปั๊บ เห็นไหมครับ ได้แล้ว รูปร่างของเรา เวลาจะเอาไปใช้ก็ Ctrl G แค่นั้นเองนะครับ เรา แต่อันนี้ผมไม่ Ctrl G อ่ะ ผมจะ Ctrl Z นะครับ แล้วผมก็ Ctrl D ให้ท่านดูนะครับ อ่ะ หลายๆแบบเลยแล้วกัน ย่อนิดนึง ไว้ตรงนี้ ผมจะให้ดูว่าจริงๆแล้วอ่ะ การทำลายตะเข็บอ่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้มีแค่ลายนี้ลายเดียวนะครับ อุ้ย อ่ะ มือไม่ค่อยอยากไปเลย โอเค Ctrl D มาอีก ดึงมา โอเคครับ ผมจะให้ ผมจะเปลี่ยนเส้นมัน เส้นประแบบนี้ เห็นไหมครับ มันมีหลายแบบอะครับ แล้วแต่ท่านจะเลือกใช้ เพราะว่าโปรแกรมมีมาให้ แบบนี้ ทีก็ได้ ได้นะครับ แล้วแต่ท่านจะเลือกเอา แบบนี้ก็ได้ ผมทำให้ดูหลายๆแบบเลยนะครับ นี่เป็นเส้นปะใหญ่ ส่วนตัวนี้เป็นเส้นประที่มีจุดตรงกลาง อ่า เปลี่ยนไปอีก เป็นเส้นประที่มีจุดสองจุดอยู่ตรงกลางนะครับ จริงๆมันมีหลายแบบครับ หลายรูปแบบมากท่านก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ หลายรูปแบบเลย หรือเนี่ยข้างนอกผมเลือกเป็นสีดำ เส้นเป็นสีดำนะ แล้วผมก็มาเลือกเส้นประให้เหมือนกัน หรือเอาแบบนี้ก็ได้ อ่า เห็นไหมครับ สวยงาม ทำได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ ผมขยายให้ดู เห็นไหมครับ จริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะครับ อ่ะ บางคนเห็นรูปนี้ อ่ะ รูปนี้เลย อ่ะ ผมดับเบิลคลิก เติมสีเป็นสีอื่นบ้าง สีนี้ อ่า แล้วผมเอาขอบ อ่ะ ผม copy ก่อน คลิก Ctrl D นะครับ แล้วผมก็ย่อลงมานิดนึง ครับ เลือกทั้งหมด จัดแนวครับ ข้างนอกผม เอาเส้นกรอบออก ข้างในผมเอาสีออก ไม่เติมสี แล้วผมก็เปลี่ยนให้เป็นเส้นประ ปั๊บเห็นไหมครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะชอบเป็นตะเข็บสีขาวใช่ไหม อ๋อคลิกผมคลิกผิด ตรงนี้นะครับให้เป็นสีขาวปั๊บเห็นไหมสวยงามแล้วอ่า หรือ เราเติมสีรูปร่างเข้าไปครับ ที่ผมบอกอะพื้นผิวนะครับ เห็นไหมตะเข็บยีนอ่า ตะเข็บอะไรอีกอะ เติมสีรูปร่าง พื้นผิว ก้อนหินอันนี้ผมดึงมาตรงนี้ดีกว่า ท่านจะได้เห็นนะครับ อ่ะ ผมเติมรูปร่าง ก้อนหินอันนี้เป็นลายลายลายน้ำหยดนะครับผ้าผ้า ผ้าลินินผ้ายีน ผ้าฝ้าย นะครับ ลายกระดาษยับ นะครับ ลายหินอ่อน เห็นไหมอ่าอันนี้เป็นแกรนิตนะครับ ก็เห็นไหมครับ เยอะแยะเลยเราสามารถทำได้ครับแพทเทิร์นที่มันมีมาให้นะครับ หรือเราจะเติม ลายลงไปนะครับ แบบนี้ก็ได้ gradient เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ ได้เหมือนกันนะครับมันทำได้หมดอะทุกอย่าง ใน PowerPoint มันมีให้อยู่แล้วนะครับ ก็ ด้านนอกทำเส้นได้ด้านในทำเส้นได้นะครับ ก็คง มันไม่ยากนะครับอ่ะโอเคมีอีกอันแล้วกันอ่ะ แถมหน่อย ตรงนี้ผมเติม เติมสีด้านนอก ให้เป็นสีธรรมดาแล้วกัน สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้ว ผมคลิกขวาครับ แก้ไขจุด แล้วผมดันเข้ามา ดันรูปร่างนี้เข้ามานะครับแบบนี้ ปึ๊บ อ่ะผมก็คลิกขวา แก้ไขจุด ผมก็ดันบ้าง ปึ๊บตามมันมา อ่ะ เห็นไหมครับ มันได้หมดนะครับแต่ว่า ท่านไม่สามารถที่จะกรุ๊ปมัน Ctrl G แล้วคลิกขวาแก้ไขจุด นี่ครับหรือดับเบิลคลิกเข้าไป คลิกขวาแก้ไขจุดนะครับ แล้วดึงไปพร้อมๆกัน ไม่ได้ มันดึงไปพร้อมๆกันไม่ได้นะครับท่านต้องมาแก้ทีละอัน แบบนี้แบบที่ผมทำให้ดูเนี่ย รูปร่างมันก็แล้วแต่เรา นะครับ ท่านต้องมาแก้ทีละส่วนนะครับ จะมากรุ๊ปแล้วดึงมันเลยเนี่ยไม่ได้ เชฟมันไม่ มันไม่ยอมนะครับ โอเคนะครับสำหรับการทำเส้นประนะครับ ก็มีหลายแบบเลย ก็คง ไม่ยากนะครับ ขอให้สนุกกับการทำเส้นประนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ